ตับอักเสบบีทานได้ไหมทานได้ค่ะ ไวรัสตับอักเสบบีไม่ว่าจะเป็นพาหะหรือว่าเป็นตับอักเสบบีไปแล้วนะคะ ก็สามารถทานสารสกัดจากถั่วเหลืองได้นะคะ เพราะว่าสกัดเอาเฉพาะตัวที่สำคัญมาแล้วเรียบร้อย แล้วก็อยู่ในขนาดที่เหมาะสมที่อย.แนะนำแล้วเป็นขนาดอ้างอิงตามที่ทำการศึกษาวิจัยด้วยนะคะ ก็คือสารสกัดถั่วเหลืองของออยจะอยู่ที่100 มิลลิกรัมและมีสารสำคัญ 40% เทียบเท่ากับ 40 มิลลิกรัมค่ะ จะเท่ากับขนาดที่ทำการดูในคนที่มีปัญหาต่างๆ ในเรื่องของวัยทองค่ะ ร้อนวูบวาบนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความจำใช้งานการคิดวิเคราะห์นะคะ รวมไปถึงคนที่เป็นเบาหวานชนิดที่ 2 แล้วก็ดูในเรื่องของคนที่มีปัญหาในการตื่นบ่อยตอนกลางคืนมาปัสสาวะ แล้วก็มีการศึกษาในเรื่อง skin aging ผิวแห้งผิวเหี่ยวริ้วรอยแห่งวัยค่ะ เอาสารสกัดเนี้ยมาทำงานวิจัยในตัวเองเลย รวมทั้งหมด 9 งานวิจัย 9 การศึกษาเลยนะคะ ก็ไว้ใจได้ว่าออยเลือกตัวที่เกรดดีมาให้พี่ๆทาน แล้วก็โรคประจำตัวอะไรทานได้หรือเปล่าสอบถามออยได้นะคะ หรือว่าถ้าคนที่สั่งไปแล้วค่ะออยแนบคู่มือไปให้ด้วยนะคะ ทั้งวิธีรับประทานแล้วก็โรคประจำตัวว่าใครทานได้บ้างนั่นเองนะคะ